สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 105 นะคะ ใน EP นี้จะมาแชร์เรื่องราวนะคะ จากสิ่งที่ได้เรียนรู้ผ่าน Animation ที่ชื่อว่า Turning Red นะคะ ทาง Disney Plus นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่เห็นมีมจากในโซเชียลมีเดียเยอะมากๆ ก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่าอยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรนะคะ ก็ดูแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ว่าพอดูแล้วนะคะ หลังจากดูจบก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการ์ตูนที่ดีมากๆเรื่องนึงเลยนะคะ ที่หยิบยกเอาวัฒนธรรมการเลี้ยงดูแบบเอเชียนอะมาขยี้มาตีแผ่แต่แบบจริงแท้ทุกเรื่องที่เขาเล่าในการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็เล่าเรื่องผ่านน้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมลินนะคะ หรือว่าเมยเมยนะคะ เรียกเป็นชื่อเล่นละกันเนาะเป็นน้องเด็กชาวจีนที่อาศัยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในโทรอนโตในประเทศแคนาดานั่นเองนะคะ ด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียว น้องก็ถูกสอนมาให้เรียนดีกีฬาเด่นอยู่ในโอวาทอ่อนหวานน่ารักแล้วก็มีกิจกรรมนอกห้องเรียนแบบที่ต้องเป็นเลิศนะคะ แล้วก็ยังช่วยดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลศาลเจ้าแพนด้าแดงที่ตกทอดมาจากครอบครัวอีกทีนึงนะคะ โดยที่จริงๆแล้วครอบครัวนี้นะคะ ก็มีความลับของครอบครัวที่ถูกส่งต่อมาผ่านรุ่นสู่รุ่นนั่นก็คือว่าทายาทผู้หญิงนะคะ เมื่อถึงวัยหนึ่งเนี่ยทุกคนจะกลายร่างเป็นแพนด้าแดงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู ถ้าดูแล้วเนี่ยอาจจะได้ค้นพบ ได้เข้าใจ แล้วก็ได้มองเห็นตัวเองในวัยเด็กๆ ในตอนที่เรายังอยู่กับครอบครัวผ่านการเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าในสังคมเอเชียอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่ามีการเลี้ยงดูที่คล้ายคลึงกันนะคะ ไม่ว่าจะความกดดันนะคะ มีการเปรียบเทียบกับเพื่อนข้างบ้านของคุณป้า นะคะ หรือว่าการที่รู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดเนี่ย พ่อแม่เราก็มักจะโทษเพื่อนของเราหรือว่าคนรอบๆตัวเรา ไม่ค่อยจะโทษตัวเราสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ มันก็ถูกบอกเล่าผ่านเรื่องราวของ Turning Red นะคะ หรือว่าใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยมาลองฟังสิ่งที่เอ็มรู้สึกว่าได้เรียนรู้ได้เข้าใจผ่านการ์ตูนเรื่อง Turning Red นะคะ ว่าตัวเราคิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าคุณผู้ฟังเองเนี่ยมีสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการ์ตูนเรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ข้อแรกก็คือว่าที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบแม้กระทั่งพ่อแม่ของเราเองนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเรามักจะคิดว่าพ่อแม่เราคือที่สุดคือฮีโร่เขาทำอะไรก็ถูก เพราะอาจจะด้วยหนึ่งคือเราถูกปลูกฝังมาว่าแบบพ่อแม่คือที่สุดเราต้องเชื่อฟังพ่อแม่อยู่ในโอวาทของเขานะคะ แล้วในครอบครัวเอเชียนเองเนี่ยลูกก็มักจะถูกคาดหวังอย่างมากอยู่แล้วนะคะ แต่ใน ครอบครัวเอเชียนที่ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ยังต่างประเทศนั้นยิ่งถูกคาดหวังแล้วก็กดดันยิ่งกว่าเพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากโลกใหม่ที่พวกเขาย้ายไปอยู่นะคะไหนจะมีความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์และก็วัฒนธรรมที่ไปอยู่นะคะก็จะมีความขัดแย้งกันแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็ต้องอยู่ให้ดีด้วยนั่นเองนะคะน้องเมยเมยเองเนี่ยนางก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็คือว่าน้องต้องเรียนดีนะคะต้องท็อป100ได้เกรด A กีฬาต้องเก่งอันดับต้นๆแบบเบอร์หนึ่งไม่เป็นรองใครนะคะจนเพื่อนๆหมั่นไส้ว่าอะไรเธอจะแบบเรียนดีกีฬาเด่นขนาดนี้นะคะไหนกิจกรรมนอกห้องเรียนก็ต้องรับผิดชอบกิจการศาลเจ้าของครอบครัวก็ต้องช่วยมาดูแลหลังเลิกเรียนนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กดีเป็นที่รักพ่อแม่โดยเฉพาะแม่ที่เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสนิทสนมด้วยนะคะแต่เราก็จะมองเห็นว่าความสนิทสนมนั้นอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าในตัวเราเองในช่วงที่เรากำลังจะก้าวผ่านช่วงวัยเด็กแล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนะคะเราจะมีความขัดแย้งในตัวเองนั่นก็คือว่าความขัดแย้งระหว่างการที่เราต้องเป็นลูกที่ดีให้ได้ตามความคาดหวังให้ได้ตามสิ่งที่พ่อแม่อยากจะให้เราเป็นในฝั่งของครอบครัวนะคะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเราก็มีโลกของเราเหมือนกันนั่นก็คือโลกของเพื่อนฝูงหรือว่าสังคมของเราเองนะคะซึ่งสังคมนี้เราอาจจะเป็นตัวของตัวเองได้มากกว่าเดิมแสดงออกในด้านที่พ่อแม่เราหรือครอบครัวเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมาในรูปแบบของการเป็น FC ของศิลปินนะคะหรือว่าการที่แบบเราชอบอะไรคล้ายๆกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงแบบบวกเวกชอบเต้นสายก้นหรือว่าเราชอบเด็กผู้ชายหรือว่าเราชอบเพศตรงข้ามอาจจะเป็นแบบสิ่งที่ขัดแย้งว่าแบบมันยังไม่ถึงวัยนะลูกมันยังไม่ฟังเพลงอะไรมันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยพ่อแม่ไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงจะต้องฟังเพลงแนวนี้อะไรก็ไม่รู้อะไรที่ขายแต่แบบหน้าตาของนักร้องหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งแบบมันก็เป็นความขัดแย้งในใจว่าในโลกด้านหนึ่งเราก็ต้องทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กดีเราเป็นคนดีเราอยู่ในโอวาทเรายังทำหน้าที่ของลูกได้ตามความคาดหวังของพ่อแม่ในขณะที่ตัวเราเองนั้นก็รู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วก็อยากจะเป็นตัวเองให้ได้มากขึ้นในสังคมของเราในโลกของเราเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นความขัดแย้งในใจซึ่งเองก็เชื่อว่าวัยรุ่นนะคะตอนย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องเมยเมยเนี่ย ก็มีความเป็นเหมือนเด็กที่กำลังจะก้าวสู่วัยรุ่นนะคะที่อยากจะ ได้รับการยอมรับจากเพื่อน เริ่มที่จะสนใจเพศตรงข้ามนะคะ มีฉากหนึ่งที่แบบสุดท้ายแล้วนะคะ น้องก็ระเบิดออกมาแล้วก็บอกความเป็นตัวตนของตัวเองออกมา นั่นก็คือว่ามีฉากหนึ่งที่บอกว่าหนูชอบผู้ชาย หนูชอบฟังเพลงโหวกเวกหนูชอบเต้นสายก้นน่ะแม่ นี่คือตัวตนของหนูนะคะ ซึ่งมันก็เป็นโลกอีกใบที่เอ็มเชื่อว่าถ้าย้อนกลับไปได้หลายๆคนก็อาจจะอยากบอกความในใจเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ของเราฟังเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นน่ะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นตอนที่เราขัดแย้งกันน่ะจริงๆแล้วตัวตนของเราเราเป็นยังไงนอกเหนือจากการเรียนหนังสือของเราหรือว่าการอยู่ในโอวาทของพ่อแม่แล้วจริงๆลึกๆแล้วตัวตนของเราเราชอบอะไรแบบไหนในตอนนั้นนะคะซึ่งแน่นอนน้องอ่ะก็เป็นเด็กที่กำลังก้าวสู่วัยรุ่นแล้วที่สำคัญก็คือจุดแข็งอีกอันนึงที่ทุกคนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็คือว่าการที่เป็น FC ของศิลปินบอยแบนด์หรือว่าที่เราเรียกกันปัจจุบันนี้แบบน่ารักน่ารักว่าติ่งนั่นเองนะคะน้องเป็น FC ของบอยแบนด์ที่ชื่อว่า Four Town นะคะถึงขั้นแบบทุ่มเทยอมทำทุกอย่างที่แหกกฎของแม่ที่แสนจะเข้มงวดทุกประการไม่ว่าจะเป็นการโดดเรียนโกหกเกรดตกหารายได้จากการกลายร่างของตัวเองเป็นแพนด้าแดงเนี่ยเพื่อให้มีเงินไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตบอยแบนด์ที่ตัวเองชอบนั่นคือสิ่งที่น้องเป็นแล้วก็เป็นโลกอีกใบที่น้องรู้สึกว่านี่คือตัวตนของฉันนะคะเอ็มเชื่อว่าตัดภาพมาเนาะตอนที่พวกเราเป็นวัยรุ่นหรือว่าน้องๆหลายๆคนที่เป็นคุณผู้ฟังนะคะของ Keep Me Busy ก็อาจจะอยู่ในช่วงนี้เหมือนกันช่วงที่กำลังสับสนว่าฉันจะ balance ระหว่างครอบครัวของฉันพ่อแม่ของฉันกับโลกอีกใบหนึ่งของฉันก็คือการมีสังคมของตัวเองได้อย่างไรนะคะซึ่งถ้าย้อนกลับไปได้เองก็นึกเหมือนกันนะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะเราอยากจะบอกพ่อแม่เราว่าอะไรเราอยากจะบอกว่าตัวตนที่แท้จริงของเราในตอนนั้นกับพ่อแม่จริงๆแล้วอะเราเป็นคนยังไงนอกจากแบบเราชอบเรียนหนังสือนอกจากแบบเราตั้งใจที่อยากจะจบมามีอาชีพดีๆแล้วก็อยากจะทำให้เขาภาคภูมิใจลึกๆแล้วเราก็ชอบเด็กผู้ชายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะบอกพ่อแม่เราในตอนนั้นแล้วก็อยากจะให้เขาเข้าใจแต่ในใจลึกๆก็คือถ้าให้กลับไปบอกตอนนั้นก็คงจะไม่กล้าบอกเหมือนกันเพราะว่าพ่อแม่ก็คงจะไม่ยอมรับในสิ่งที่เราชอบจริงๆเหมือนกันนะคะซึ่งพอมันเกิดความขัดแย้งในใจมันแบบเราไม่รู้จะ balance ตรงนี้ยังไงเราก็จะคิดว่าตัวเองอะไม่ดีพอไม่เก่งพอเมื่อเทียบกับพ่อแม่ของเราที่ณตอนนั้นอะเขาอาจจะเป็นไอดอลในใจของเราก็ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพราะเขา perfect ไงเพราะเขาสมบูรณ์แบบไงเขาเลยสั่งสอนเราเลี้ยงดูเรามาได้อะแล้วเราก็เลยอยากจะพยายามที่จะเป็นลูกที่ให้ได้ดั่งใจคนในครอบครัวแล้วก็ ให้ได้ดั่งใจคนที่เรารู้สึกว่าเขาเพียบพร้อมและสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นปมบางอย่างว่าจากลุคของคุณแม่ที่แบบเนี้ยบตั้งแต่หัวจดเท้า perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างในสายตาของลูกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณแม่ก็มีปมบางอย่างระหว่างคุณแม่กับคุณยายเหมือนกันนะคะ ที่ตัวเขาเองก็มีความหมางใจกัน เพราะจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้ตามใจคุณยายทุกเรื่อง แม่มีความขัดใจคุณยายด้วยการแบบมีแฟนเป็นคุณพ่อของน้องเมลินนะคะ ซึ่งนั่นแหละมันก็คือเห็นว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่มีใครตามใจใครได้ 100% แล้วก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบได้อย่างใจหวัง 100% หรอกนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบเลย แต่ละคนล้วนมี flaw ของตัวเองทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะ flaw เล็ก flaw ใหญ่มีจุดบอดจุดเล็กจุดน้อยที่ทำให้เราไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละที่ทำให้ตัวเรามีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะคะ ซึ่งพอมองย้อนกลับไปเราก็จะรู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยพ่อแม่ของเราก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกเหมือนกัน อย่างเอมเป็นลูกคนแรกอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกอะสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% การที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วมันก็ทำให้ได้รู้แล้วก็เข้าใจหลายๆเรื่อง แล้วก็ทำให้ปมในใจที่เราคอยตั้งคำถามการเลี้ยงดูตัวเราเองกับพ่อแม่ของเรามาบ่อยๆ เสมอๆนะคะ ปมนั้นรู้สึกมันคลายลงแล้วก็เล็กลง เพราะเราเชื่อว่าพ่อแม่ตอนนั้นน่ะเขาก็คงจะลองผิดลองถูกกับการเลี้ยงดูเราเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนมันอาจจะลองผิดซะมากกว่าลองถูกด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตำราที่แบบตายตัวเลยว่าเฮ้ยการเลี้ยงลูกแต่ละคนให้เติบโตมาแล้วก็เป็นคนดีเป็นคนเก่งของสังคมเนี่ยมันเลี้ยงมาเป็นยังไงเขาก็คงต้องลองผิดลองถูกเหมือนกันซึ่งแน่นอนการที่ลองผิดลองถูกก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทำทุกอย่างได้ถูกต้อง 100% เมื่อเราเข้าใจว่าเฮ้ยพ่อแม่เราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบตัวเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็ไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบระหว่างกันและกันนะคะเราก็ไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบที่เขาจะเป็นพ่อแม่ที่ perfect 100% ถ้าพ่อแม่ย้อนกลับมาดูเราก็จะเห็นว่าลูกเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% หรือว่าลูกก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสมบูรณ์แบบเพื่อมาชดเชยความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเราเองในด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนก็มีชีวิตมีทางเดินชีวิตที่เป็นของตัวเองไม่มีใครเหมือนกับใครนะคะถ้าเราคิดได้แบบนี้แล้วเนี่ยความคาดหวังระหว่างกันและกันก็จะลดลงมันน่าจะทำให้เกิดความเข้าใจระหว่างกันและกันได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะข้อแรกก็คือไม่มีใครสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะซึ่งนอกจากความสัมพันธ์ในรูปแบบของพ่อแม่แล้วเนาะพ่อแม่ลูกเราก็ยังสามารถที่จะ apply ตัวความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้ได้กับความสัมพันธ์อื่นๆในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง คะคนรักหรือว่าใครที่กำลังจะสร้างครอบครัวเป็นสามีภรรยาหรือว่าคนที่กำลังจะเป็นสามีภรรยาและกำลังจะกลายเป็นพ่อแม่เหมือนกันนะคะการที่เข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบจากใครนั้นก็จะทำให้เราลดความคาดหวังแล้วก็มีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้นกับการที่เรามีความเป็นมนุษย์มากขึ้นจากการที่เราไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะต้องพูดแบบนี้อันที่2นะคะเป็นประโยคที่ขอยกให้เป็น favorite ของหนังเรื่องนี้สำหรับเอมเลยนะคะส่วนตัวนี้จะมีฉากหนึ่งที่คุณพ่อนะคะกับเมลินเนี่ยเขาคุยกันนะคะคุณพ่อก็บอกน้องเมลินว่าเราทุกคนน่ะมีทั้งด้านดีและแย่สิ่งสำคัญนะคะไม่ใช่การผลักไสด้านที่ไม่ดีออกไปแต่ต้องให้พื้นที่กับมันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะคะบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยการที่เรามีจุดที่แย่ๆด้านที่แย่ๆมันต้องถูกกลบไว้มันต้องไม่ถูกแบบ recognize มันต้องไม่ถูกมองเห็นด้วยแม้กระทั่งตัวเราเองหรือเราก็ต้องปกปิดไว้ไม่ให้คนอื่นได้เห็นมันนะคะเราต้องซ่อนมันเอาไว้ซึ่งด้านแย่ๆเนี่ยเขาอาจจะเปรียบเทียบกับการที่น้องต้องกลายร่างเป็นแพนด้าแดงนะคะสูงแบบสูงมากๆตัวใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ด้านนั้นน่ะอันนั้นเขาอาจจะเปรียบเทียบในด้านที่มันเห็นเป็นรูปธรรม แต่ว่าจริงๆแล้วด้านแย่ๆของเราถ้าเป็นกลับมาในโลกของเราเนี่ยนะคะการที่เรายอมรับว่าตัวเราเองอ่ะก็มีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีเอมรู้สึกว่าการที่ตัวเองรู้ว่าเรามีด้านไม่ดีอะไรถือเป็นโชคดีแล้วก็จะเป็นกำไรถ้าเรายอมรับมันได้เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะปรับนิดปรับหน่อยปรับโน่นนี่ปรับนี่หน่อยเพื่อให้แบบเกิดความ balance ระหว่างด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีของตัวเราเองนะคะมันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับด้านไม่ดีงามของเราได้อย่างไรให้มันมีความสุขแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันนะคะเพราะอย่างที่บอกอย่างข้อแรกอะมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบทีเนี้ยพอไม่มีใครสมบูรณ์แบบนั่นหมายถึงว่าทุกคนก็ล้วนมีด้านแย่ของตัวเองทั้งนั้นนะคะอยู่ที่ว่าเขาจะหันด้านแย่ๆด้านนั้นของเขามาให้คนอื่นๆเห็นหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วแบบเรายอมให้ด้านแย่ๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับเราหรือเปล่านะคะซึ่งอันเนี้ยค่ะมันยากมากกับการที่จะยอมรับว่าตัวเราก็มีด้านแย่ๆด้านหนึ่งที่เราก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าเราจะ balance ได้ยังไงเราจะ แอบซ่อนไว้ตลอดชีวิตของเราเลยเหรอซึ่งเอว่ามันก็คงจะยากและมันก็คงจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะเราอาจจะต้องคอยปรับทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ยอมรับและเรียนรู้มันไปว่าเราจะอยู่กับมันได้ยังไงนะคะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกที่จะยอมรับแล้วก็เข้าใจในด้านนั้นๆของตัวเองแต่ว่าการที่ทำได้แล้วก็รู้สึกว่า balance แล้วเรามีความสุขกับมันแล้วก็น่าจะทำให้ตัวเรามีความสุขแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็แบบรู้สึกแบบ ดีมากๆเลยแล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ดีไปซะทุกเรื่องนะคะ perfect ไปซะทุกเรื่องเราก็มีด้านแย่ๆคนอื่นก็มีด้านแย่ๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแบบการที่เราอยู่กับมันได้ก็ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตของเรานะคะข้อที่3นะคะด้วยความที่การที่พ่อแม่ที่ถูกเลี้ยงดูในวัฒนธรรมของแบบการที่เลี้ยงลูกอย่างเข้มงวดนะคะแล้วก็อยากจะให้ลูกเป็นในอย่างที่เราอยากให้เป็นมันก็อาจจะสร้างคุณพ่อคุณแม่ในแบบหนึ่งก็คือเป็น over protect ลูกจนแบบเกินไปเกินเหตุนะคะซึ่งเราก็จะได้เห็นในหลายๆพฤติกรรมของคุณแม่นะคะของน้องเมลินว่าในความ over protected ของคุณแม่เนี่ยนะคะสร้างความกดดันขนาดมหาศาลให้ลูกสร้างความรู้สึกอายเพื่อนให้กับลูกมากมายขนาดไหนการที่เข้ามาควบคุมบงการชีวิตทุกๆอย่างอ่ะมันทำให้ลูกแบบรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่มั่นใจว่าเฮ้ยทำสิ่งนั้นได้ไหมทำสิ่งนี้ได้หรือเปล่าลูกก็จะต้องถามพ่อแม่ตลอดเวลาว่าขอทำอันนั้นได้ไหมขอทำอันนี้ได้ไหมนะคะมันก็เลยสร้างความแบบไม่มั่นใจให้กับลูกนะคะลูกก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่ากลัวที่จะผิดกลัวที่จะพลาดกลัวที่จะไม่ได้ดั่งใจหรือว่าไม่ได้ตามความคาดหวังของพ่อแม่นะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วอะลูกก็จะไม่กล้าที่จะบอกออกไปเพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อแม่ถึงบอกออกไปพ่อแม่ก็คงจะไม่ได้รับฟังเราเป็นอย่างดีเผลอๆอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังเถียงอยู่เรากำลังทำอะไรที่แบบไม่ได้ถูกใจเขานะคะซึ่งเอ็มเชื่อว่าหลายๆคนเนาะก็น่าจะมีความรู้สึกนี้แบบอธิบายไปเถียงไปพยายามไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ไม่พูดอีกนะคะแล้วก็มันมักจะมีคำพูดที่เกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้ก็คือว่าดื้อเงียบคือบางทีเราก็แบบด้วยความที่ขี้เกียจมีปัญหาขี้เกียจขัดแย้งเราก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตามทำตามอย่างที่ครอบครัวเราอยากได้เราคาดหวังต่างๆนะคะแต่ลึกๆแล้วในใจเราก็มีความต่อต้านว่าทำไมเราต้องทำสิ่งนี้ด้วยทั้งที่เราก็ไม่ได้ชอบมันไม่ได้อยากจะทำมันซึ่งตรงนี้นะคะคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy ก็อาจจะแบบกำลังก้าวสู่วัยของการกำลังจะเตรียมตัวมีครอบครัวกำลังจะเป็นพ่อแม่นะคะหรือว่ามีคนใกล้ตัวที่กลายเป็นพ่อแม่แล้วสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องพึงระวังไว้ว่าเฮ้ยกว่า process การมีลูกของเราก็ยากลำบากนะคะในยุคนี้ต้องผ่านแบบการมีลูกก็ต้องไปปรึกษาหมอต้องไปทำกระบวนการต่างๆเพื่อให้มีลูกนะคะเพราะว่าปัจจุบันก็อาจจะมีลูกแบบตามธรรมชาติให้ยากขึ้นนะคะด้วยความเครียดหรือด้วยวัยหรืออะไรต่างๆกว่าจะได้ลูกมาก็ลำบากยากเข็ญเพราะฉะนั้นฉันได้ลูกมาแล้วเนี่ยฉันมีลูกแล้วฉันมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วฉันก็ต้องพยายามควบคุมให้มันดีที่สุดเท่าที่ฉันจะเป็นไปได้นะคะแน่นอนสิ่งนี้คือสิ่งที่เราอาจจะต้องพึงระวังเพราะว่าเรากำลังจะก้าวไปสู่การที่เป็นพ่อแม่ เรากำลังจะทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าเรากำลังทำในสิ่งที่เราเคยไม่ชอบในอดีตกับลูกของเราหรือเปล่านะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะก้าวมาเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องพึงระวังแล้วก็ระวังให้มากๆว่าเฮ้ยอะไรที่เราเคยไม่ชอบก็อย่าทำกับลูกนะคะหรือว่าการต้องให้พื้นที่อิสระกับเขานั่นเป็นพื้นที่ที่เราต้องการตอนเด็กๆเหมือนกันเช่นเดียวกันลูกของเราก็ต้องการอิสระหรือว่าพื้นที่เหล่านั้นของเขาเหมือนเช่นเดียวกันนะคะอันที่4นะคะต้องบอกว่าการที่น้องเมลินเนี่ยเขาสามารถอยู่กับด้านแย่ๆของเขานั่นก็คือการเป็นแพนด้าแดงได้เนี่ยนะคะเขาก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นมาได้เพราะว่าเขามีพื้นที่ที่เขารู้สึกสบายใจหรือว่าพื้นที่ปลอดภัยที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะก้าวผ่านความยากลำบากอุปสรรคต่างๆที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเขาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเขาก็ไม่ได้ตั้งรับมันเหมือนกันนะคะซึ่งพื้นที่ปลอดภัยนั้นนะคะถ้าในเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ปลอดภัยนั้นก็คือการที่เพื่อนๆนะคะทั้ง3คนของเขาเนี่ยยอมรับแล้วก็เข้าใจแล้วก็โอบกอดความเป็นแพนด้าแดงของน้องเมลินไว้โดยที่ไม่แสดงอาการรังเกียจหรืออะไรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่พิเศษนะมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้แล้วก็แบบเฮ้ยมันน่ารักจะตายอะไรแบบนี้นะคะซึ่งการที่มีพื้นที่ปลอดภัยนี้ก็คือการมีเพื่อนๆอยู่เคียงข้างแล้วเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นจริงๆนะคะทำให้แบบน้องเมลีรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เรื่องเป็นเรื่องแย่เลยนะกับการที่เป็นแพนด้าแดงการที่มีคนที่เรารู้สึกว่าเรารักเราไว้ใจและนี่คือพื้นที่ปลอดภัยของเราเขายอมรับแล้วก็เข้าใจแล้วก็พร้อมจะโอบกอดเราไว้เวลาที่เรารู้สึกไม่โอเคกับด้านแย่ๆของตัวเองนั้นมันคือความรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับแล้วก็เข้าใจในด้านที่ไม่ดีของตัวเองนั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเพจของตามใจนักจิตวิทยาก็เขียนไว้ดีมากๆเลยนะคะเขาเขียนว่าเราทุกคนเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนที่เรารักได้นะคะก้าวแรกของการเป็นพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยก็คือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นยอมรับในความแตกต่างยอมรับในสิ่งที่ไม่ดีพร้อมของกันและกันนะคะแล้วก็การเรียนรู้ที่จะมองข้ามสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้มองเห็นในสิ่งที่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยน่าจะเอามาใช้ได้กับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกคนรักนะคะหรือว่าการเป็นสามีภรรยานะคะซึ่งการมีพื้นที่ปลอดภัยเนี้ยมันยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลยนะคะมันรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าฉันจะไปออกรบสู้รบกับใครมานอกบ้านแต่เมื่อกลับมาในบ้านแล้วหรือว่ากลับมาอยู่ในที่ของเราแล้วเนี่ยเรายังมีคนคนหนึ่งหรือพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่แล้วเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นแม้ว่าใน การเป็นตัวเองได้เต็มที่ของเรามันไม่ใช่แค่ด้านดีแต่ว่ามันก็มีด้านแย่ๆที่เราแสดงออกมาด้วยแล้วเขายอมรับมันได้นะคะแล้วก็โอบกอดเราไว้ด้วยความที่ในสิ่งที่เราเป็นนั่นคือที่สุดแล้วนะคะของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเขียนไว้เพจตามใจนัก จิตวิทยาเนี่ยเขียนไว้ดีมากๆเลยนะคะก็อยากจะบอกเราสำหรับฉบับเต็มนะคะก็สามารถไปตามอ่านนะคะในเพจของตามใจนักจิตวิทยาได้นะคะดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าได้ข้อคิดมากๆเลยกับพื้นที่ปลอดภัยในเรื่องนี้นะคะนั่นก็เป็น4เรื่องนะคะที่ได้เรียนรู้จากเรื่อง Turning Red นะคะแม้ว่าจะเป็นการ์ตูนก็ตามแต่รู้สึกว่าเนื้อหาจริงๆแล้วก็เขียนได้ค่อนข้างจะลึกซึ้งแล้วก็ทำออกมาได้แบบลึกซึ้งเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ยังมีความกลมกล่อมในความเป็นการ์ตูนในความแฟนตาซีอยู่แต่ว่าก็มาตีแผ่แล้วก็บอกเล่าการเลี้ยงดูแบบ Asian อย่างเราๆที่นั่นแหละมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วมันก็จะมีทั้งด้านที่แบบทำให้มันเกิดความขัดแย้งอะไรต่างๆในครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีเรื่องอื่นๆที่ได้เรียนรู้จากการดูเรื่องนี้นะคะก็สามารถแบ่งปันกันได้นะคะทั้งในเพจของ The Infinity นะคะหรือว่า Facebook Page ของ Keep Me Busy หรือว่าตามไปติดตามกันได้ทั้งใน Blockdit หรือว่า YouTube ของ The Infinity ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับ EP นี้ Keep Me Busy ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ